ความสำเร็จทรัพย์ค่ะ ครูสกลประจำตำบลระดับ ตำบลบ้านร่องนะคะค่ะ สวัสดีค่ะครูหญิงนะคะ กาญจนาศรีสิริครูสกลระดับตำบลท่าหลวงค่ะ
พร้อมกันยังคะทุกคนพร้อมค่ะ คนถัดไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะธมลพัฒน์ชวกุลนะคะ คุณอานะคะอยู่สกลตำบลสารลอยนะคะ
ค่ะเปรมวดีโคชพิมพ์ค่ะ ครูสกล ตำบลท่าเจ้าสมุทร
สวัสดีค่ะ วันวิสาแท่นรักค่ะครูสาครูสกลตำบลจันปาค่ะ
ค่ะสุดหล่อค่ะหนึ่งเดียวของเราที่มาวันนี้นะคะครูชาตรีวัดวังหวานหรือครูกวางค่ะ
แล้วเคยได้ยินคำว่าสารานุกรมไทยไหมคะ เคยได้ยินไหมหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน แต่มันไม่ใช่สำหรับเยาวชนอย่างเดียวค่ะ ทุกท่านสามารถหาอ่านได้ วันนี้ที่เอามานำเสนอก็